สวัสดีครับวิดีโอนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับวิดีโอนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของการสอนว่าการเล่นกีตาร์นะครับแต่จะมาคุยเรื่องของเรียกว่าเรื่องของหย่องกับนัทนะครับ ที่จริงผมเคยอธิบายในวิดีโอสอนข้างต้นไปหลายวิดีโอแล้วนะครับว่าเรื่องของหย่องกับนัทเนี่ยมันมีความค่อนข้างสำคัญ มากๆนะครับที่จริงเนี่ยเรามักจะเจอความเชื่อหรือว่าค่านิยมบอกว่าเวลาซื้อกีตาร์มาเนี่ย นะครับบางทีมันออกมันย้อนสายมาจากร้านเนี่ยพอเรามาขึ้นสายตั้งสายมันตรงตามมาตรฐานหรือว่าดึงสายขึ้นมาเนี่ยคอมันจะ แอนมาทางนี้โดยปกติเพราะมันโดนเส้นลวด6สายเนี่ยดึงมันแอนขึ้นมานะครับทำให้เรารู้สึกว่ามันสูง นะครับ แล้วก็กีตาร์สมัยเมื่อก่อนเนี่ย มันไม่ได้ set up ง่ายเหมือนกีตาร์สมัยนี้กีตาร์สมัยนี้นวัตกรรมเขาดีนะครับตัวไม้ตัวอะไรก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ นะครับอย่างเมื่อก่อนกีตาร์ทั่วไปที่เล่นกันเนี่ยจะมีหลายๆยี่ห้อเนี่ยเวลาขึ้นสายปุ๊บโก่งบางทีโก่งมากๆเลยครับตัวก็โก่งนี่ก็โก่งนะครับ แต่เรื่องความแอนของตัวเนี้ยกีตาร์มันมีทุกตัวแล้ว นะครับอย่างกีตาร์ผมนี่ก็เป็นนะครับเล่นไปมันก็จะแอนปูดขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องปกติ นะครับตัวเนี้ยนะตูดมันก็ยกเล่นไปเล่นมาก็กีตาร์แพงๆก็เป็นครับ เป็นเรื่องปกติแต่ สำหรับค่านิยมเรื่องของหย่องกับนัทเนี่ยอย่างเมื่อก่อนกีตาร์มัน ไม่ได้ดีอย่างนี้มันไม่ได้ตั้งเหล็กขันคอง่ายขนาดนี้ไง บางทีอย่างสมัยก่อนนะผมเองก็เล่นกีตาร์ใหม่ๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีเหล็กขันคอ ด้วยความที่มันสูงเราเล่นลำบากเราก็ไม่รู้จะทำยังไงว่าจะทำให้มันต่ำลงเราก็ตัดสินใจเลยคัตเตอร์ฝน ร่องครับคัตเตอร์เซาะร่อง เมื่อก่อนมันไม่ได้มีตะไบช่างเดี๋ยวนี้เขามีตะไบช่าง เป็นเบอร์เป็นเบอร์ไปตามร่องสายนะครับเมื่อก่อนมันไม่มีผมก็เอาคัตเตอร์เนี่ยฝน คัตเตอร์ขูดเอาบางทีขูดเลยกลายเป็นติดก็ต้องเอากระดาษมารองตัวนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือถ้ามันพลาดแล้วตัวนี้นะครับ ไอหยองเนี่ยถ้าฝนแล้ว มันต่ำเกินไปมันก็จะติดตรงนี้ ติดตรงไม้บางทีเมื่อก่อนเคยฝนจนแนบชิดเลย นะครับแล้วหมู่บ้านผมเนี่ย เมื่อก่อนไม่มีร้านขายพวกนี้ ผมฝนพลาดทีหนึ่งผมต้องนั่งรถสองแถวเข้าไปซื้อในเมือง นะครับ นะพอเราบางทีเมื่อก่อนเคยซื้อมาปุ๊บอ้าว เก็บเงินแค่ขนมไปซื้อมาปุ๊บซื้อมาใส่ปุ๊บอ้าวสูงฝนอีกฝนพลาดอีกก็ไปซื้อมาอีกครับช่วงหลังๆเนี่ยซื้อมาเยอะเลย เพื่อจะมาแต่งกีตาร์ผมฝนมาเยอะแล้ว นะครับสุดท้ายพอเล่นกีตาร์เยอะขึ้นเยอะขึ้นเจอกีตาร์เยอะขึ้นเนี่ยไปพบความจริงว่ามันมีเหล็กขันคอตรงนี้ นะครับ อันนี้ต้องช่วยกันล้างความเชื่อเพราะกีตาร์สมัยนี้มันดีมากๆเลยล่าสุดผมซื้อ กีตาร์ตัวละประมาณ 3,000 นะครับแล้วก็เคยตั้งกีตาร์ ยี่ห้อฟิวเจอร์ด้วยนะครับให้กับหลายๆคนมันก็มีเหล็กขันคอก็ขันคอได้ตามปกติเพราะฉะนั้นซื้อมาปุ๊บเนี่ยนะครับขึ้นสายปุ๊บลองขึ้นสายเสร็จแล้วอย่าเพิ่งตั้ง อย่าเพิ่งไปยุ่งกับไอ้2ตัวนี้เลย นะครับขันคอก่อน step ที่1คือขันคอก่อน ขันให้มันแอนไปก็ลองศึกษาดูครับเราไม่รู้ก็ขึ้นสายลักษณะกลางๆแล้วลองเสียบ นะครับ สิ่งที่ดีสุดของการขันคอก็คือต้องเสียบหกเหลี่ยมเนี่ยเข้าไปให้สุด นะครับอย่าให้มันหวานเด็ดขาดถ้าบล็อกข้างในมันหวานมันจะขันไม่ได้อีกเลย เจ๊งกับเจ๊งนะครับ ก็ทางที่ดีหรือว่าให้ช่างเขา set up มานะครับแล้วค่อยมาแต่งพอ set up ปุ๊บมันจะต่ำขันคอเรียบร้อยมันจะต่ำแล้วก็มาปรับระนาบความโค้ง ในความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกัน ค่อยมาแต่งตัวนี้เล็กน้อยอีกที ตรงนี้มันมี trick ถ้าใครไปฝนมัน เยอะเกินไปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อก่อนพี่ชายผมบอก พี่ชายผมเล่นกีตาร์อาจารย์ผมก็ เขาบอกว่าเอากาวตาช้างหยอดพอกาวตาช้างแห้งปุ๊บ กาวตาช้างกาวร้อนเนี่ยนะมันจะอุดร่องนี้เต็มเราก็ฝนอีกทีสมัยก่อนมันไม่ได้ไป หาซื้อง่ายๆแบบสมัยนี้นะครับสมัยนี้มีทั้งออนไลน์ทางไปซื้อ นะครับ step ที่2หลังจากขันคอแล้วค่อยมาแต่งตัวนี้เล็กน้อยตรงนี้เนี่ยมันจะมีองศามัน ในความสูงของมันเนี่ยยิ่งสูงยิ่งเสียงออกตัวนี้นะครับกีตาร์พอตัวนี้มันสูงปุ๊บตัวนี้มันแอนไปมันก็จะเฉียงไปรับกันพอดีครับตรงนี้เราไม่ต้องไปฝน ต้องล้างความเชื่อก่อน ยอมที่จะล้างความเชื่อฝนและไอ้พวกที่มันมีเปียโซหรือแผ่นทองเหลือง สำหรับกีตาร์ที่มันเสียบ แจ็คได้ทั้งหลายแหล่ เนี่ยนะครับทำจะมีเปียโซอยู่ใต้เนี่ยพอเราไปฝนพื้นมันไม่ระนาบเนี่ย นะครับมันเสียงมันออกไม่เท่ากัน นะครับนี่ก็เป็นปัญหาเดี๋ยวผมมาคุยวิธีแก้ปัญหาในส่วนของผมสำหรับถ้าเป็นเปียโซมันไม่เรียบเดี๋ยวไปเจอกันวิดีโอหน้าเพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ก็สรุปเลยว่าอย่าฝนเด็ดขาด ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝนบนหรือฝนล่างเนี่ยอันดับแรกตั้งคอซะก่อน นะครับผมเห็นเป็นประเด็น หลายคนคุยกันมาถ้าคือตัวนี้มันเป็นความเชื่อมาสมัยก่อนไงมันสูงก็ต้องฝนสูงฝนนะครับซื้อมาฝนซื้อมาแล้วก็ฝนฝนจะฝนอะไรมันก็นักหนาแค่ตั้งคอมันก็แอนไปแล้วครับ นะครับแล้วก็มาแต่งตรงเนี้ยให้มันเข้ากับ หน้าโค้งของความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนชอบตัวนี้สูงบางคนชอบตัวนี้ต่ำอย่างผมมาชอบตัวนี้ต่ำเวลาขันคอผมก็ต้องตั้งให้มันต่ำลงนิดหนึ่งผมก็จะ ขูดลงมันลงนิดหนึ่งเพื่อให้ผม เล่นง่ายขึ้นในลักษณะนี้เวลาผมเล่นคนเดียวนะ เพราะว่าเวลาเราเล่นผมเล่นโฟล์กเนี่ยบางทีมันเล่นนาน เราเล่นเป็นชั่วโมงชั่วโมงเมื่อก่อนเล่น3ที่4ที่เราตรงพอตรงนี้สูงมันเป็นปัญหา ผมก็พยายามตั้งตัวนี้ให้มันต่ำไว้ก่อนให้เราเล่นได้ง่ายนะครับ นะครับสรุปคืออย่าฝนนะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ ก็คือล้างความเชื่อนะครับพอมาหักล้างอาจจะหักล้างทฤษฎีหลายๆท่านกันเลยทีเดียว ก็ตั้งคอก่อนนะครับเราค่อยแต่งตัวนี้มันแทบจะไม่มีความจำเป็นต้องฝนอะไรเลย นะครับจากนั้นนะครับ ก็ขอให้ท่านมีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์ครับไปเจอกันวิดีโอหน้าครับ